สวัสดีครับน้องคิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องคิงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องคิง
มาตามต่อน้องคิงคือเก่าครับน้องคิงฝันแม่นครับถือมาแล้วหลายงวดเนาะครับสำหรับน้องคิงครับงวดนี้น้องคิงฝันว่าจังไดเนาะครับ
เขาก็ฝันว่าแบบยามมื้อเช้าเนาะจ้ะ
อันนี้เป็นความฝันหรือเรื่องจริงคะน้องคิง
เรื่องจริงจ้ะ
ค่ะ
หนูก็ไปตลาดตามปกติกับแม่เนาะจ้ะ ไปซื้อกับข้าว บัดทีตานี้ไปได้ครึ่งทางนี่ล่ะจ้ะ ก็มีงูตัวบักใหญ่เลยจ้ะ มาตัดหน้าหนูกับแม่จ้ะ
งู
แม่นจ้ะ
รู้บ่ว่าเป็นงูอิหยัง
งูบ่รู้เลยจ้ะ เพราะว่ามันไปไวแรงจ้ะ
ตัวใหญ่บ่น้องคิง
ใหญ่ส่ำแขนเลยจ้ะ
โอ้ใหญ่ส่ำแขนน้องคิงบ่คะ
แม่นจ้ะ
ไสคะส่ำใดคะเธอยกให้ FC เบิ่งหน่อยค่ะ
ส่ำนี้เลยจ้ะ
โอ้ตัดหน้าน้องคิง
แม่นจ้ะ
บัดจั่งใดต่อคะน้องคิง
บัดทีตานี้หนูก็กลับมาจากตลาดกับแม่เนาะจ้ะ
ค่ะ
ตกแลงมาหนูก็ฝันบัดทีตานี้จ้ะ ฝันว่ามีงูมาเข้าฝันหนูคือจั่งงูตัวบักใหญ่เลยจ้ะ
ในความฝันน่ะ
แม่นจ้ะ ตัวบักใหญ่มาเลื้อยอยู่นำตัวหนูจ้ะ
งูตัวบักใหญ่เลยบ่ครับ
แม่นจ้ะ
งูสีหยังครับน้องคิงครับ
สีเหลืองทองนี่ล่ะจ้ะ
สีเหลืองทอง
เป็นแสงเลยจ้ะ
โอ้แตกแสงเลยบ่ครับ
แม่นจ้ะ
เพิ่นมาเลื้อยในขาในตนในตัวน้องคิงบ่คะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นเลื้อยแล้วเพิ่นว่าจั่งใดอยู่บ่คะหรือ
เลื้อยแล้วบัดทีตานี้เพิ่นก็มาหยุดอยู่หม้องหน้าหนูจ้ะ
หยุดอยู่ในหน้าน้องคิง
แม่นจ้ะ แล้วเพิ่นก็อ้าปากขึ้น เพิ่นก็บอกว่าบ่ต้องย้าน สิมาบอกเลขจ้ะ
อ๋อเป็นเสียง
แม่นจ้ะ
จั่งใดคะเสียงผู้เฒ่าหรือเสียงหนุ่ม
เสียงผู้เฒ่าจ้ะ คือจั่งปู่ไปจั่งซั้นจ้ะ
อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นเป็นปู่
แม่นจ้ะ
เพิ่นว่าจั่งใดต่อน้องคิง
ว่าสิมาบอกเลขให้ถูกหวยจ้ะ
ครับ
บัดทีตานี้เพิ่นก็บอกเป็นตัวเลขเลยจ้ะ
จ้ะเพิ่นเว้าได้เลย
แม่นจ้ะ
เว้าเป็นเสียงผู้ชายเดะเนาะปู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะเพิ่นบอกเลขตัวใดน้องคิง
บอกเลข 671จ้ะ
เพิ่นบอก671
จ้ะ
เพิ่นเว้าออกมาเลยว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภ
แม่นจ้ะ
อืมเพิ่นบอกเลขแล้วจั่งใดต่อน้องคิง
แล้วบัดทีตานี้เพิ่นก็เลื้อยหนีไปเลยจ้ะ
เพิ่นบอกเสร็จแล้วเพิ่นก็เลื้อยกลับลงไป
แม่นจ้ะ
หายไปเลย
แม่นจ้ะ
บอกสามตัวเท่านั้นบ่สองตัวเพิ่นบ่บอกบ่ครับ
อืม
บ่จ้ะ เพิ่นบอกเป็นสามตัวเลยจ้ะ
โอ้เพิ่นมาให้โชคสามตัวเลยเนาะครับเนาะ
อื ม
จ้ะ
แต่ว่าน้องคิงนั่นอายุจักปีคะงูมาเกี่ยวโตน้องคิง
อ๋อ อายุ14จ้ะ
อายุ14ปี ก็ อายุก็สิบ่ได้เขียนลงให้ FC เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกเลขแล้วค่ะ
ครับ
671 671แต่ว่าน้องคิงนั่นอายุ14ปีเกิดพ.ศ.
ครับ
เท่าใดคะน้องคิง
พ.ศ. 54จ้ะ
พ.ศ. 2554
จ้ะ
เพื่อ
ค่ะ
เพื่อ FC เนาะครับเนาะครับ
ตัว FC ถามเนาะค่ะเนาะ
บอกเพิ่นเผื่อ FC เพิ่นถาม
ค่ะ จั่งใดต่อน้องคิงบัดนี้
แล้วบัดทีหานี้หนูก็ตื่นขึ้นมาจ้ะ ตื่นขึ้นมารอบดึกอีกจ้ะ
ครับ
บัดทีตานี้หนูก็แนมเบิ่งหนูก็นึกว่าเป็นความจริงเนาะจ้ะ
ครับ
แล้วบัดทีตานี้หนูก็ตอนนั้นมันก็ดึกแรงหนูก็เลยหลับไปอีกจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
พอหนูหลับไปอีกแล้วบัดทีตานี้ ในความฝันคือจั่งมีคนมาเคาะประตูนี่จ้ะ
เคาะประตูน้องคิง
เคาะประ แม่นจ้ะ สามเทื่อ
โอ้เคาะประตูดังป๊อกป๊อกป๊อกสามเทื่อ
เคาะประตู แม่นจ้ะ หนูก็เลยย่างไปเปิดในความฝันเนาะจ้ะ
ค่ะ
หนูย่างไปเปิดบัดทีตานี้ เป็นตาจ้ะ ตาที่เพิ่นเสียไปน่าสิได้4เดือนนี่ล่ะจ้ะ
เสียไปได้4เดือน
แม่นจ้ะ
เสียไปได้ใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ทันเหิง เพิ่นมาว่าจั่งใดคะน้องคิง
เพิ่นมาว่าสิมาบอกเลข เห็นหนูบ่ค่อยมีเงินใช้จ้ะ
ครับ
อ๋อ
เพิ่นก็เลี้ยงหนูมาแต่น้อยน้อยเนาะจ้ะ
ค่ะ
ครับ
แม่นจ้ะ
เพิ่นอาจสิเหลือโตนน้องคิงเนาะ
จ้ะ
เพิ่นว่าจั่งใดต่อคะ
เพิ่นก็บอกว่า สิมาบอกเลขเห็น บ่ค่อยมีเงินใช้เพิ่นว่าเพิ่นหลีโตน
อ๋อเพิ่นเหลือโตน เพราะว่าเพิ่นนั่นเลี้ยงน้องคิงมาแม่นบ่คะ
แม่นจ้ะ เลี้ยงมาตั้งแต่โตน้อยน้อยจ้ะ
อ๋อค่ะ เพิ่นบอกเลข
พ่อใหญ่นี่เพิ่นเสียไปเหิงแล้วบ่ครับ
เสียไปได้4เดือนจ้ะ
4เดือนแล้วครับ4เดือนแล้วเนาะโอ้ จั่งใดต่อครับบัดนี้
บัดทีตานี้เพิ่นก็บอกเป็นตัวเลขเลยจ้ะ
บอกเป็นตัวเลขเลย
แม่นจ้ะ
บอกน้องคิงแต่ว่าได้ยินว่าน้องคิงว่าเกริ่นให้ฟังเนาะตอนเพิ่นเสียนั่นเพิ่นก็บอกเลขฝาโลงเข้าแม่นบ่คะน้องคิง
แม่นจ้ะ
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นนั่นมักซื้อเลขแม่นบ่คะ
แม่นจ้ะ เพิ่นมักเลขแรงจ้ะ
ตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
เลขฝาโลงก็เข้า แล้วเพิ่นก็มาบอกแม่น้องคิงก็เข้าอีกแม่นบ่คะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
ค่ะแล้วงวดวันที่1ตุลาคม68นี่ เพิ่นมาเข้าฝันน้องคิงเนาะ
จ้ะ
เพิ่นบอกเลขตัวใดน้องคิง
บอกเลข 95จ้ะ
บอก95
แดงจึ่งครึ่งเลยจ้ะ
เพิ่นเขียนให้บ่คะ
โอ้ เพิ่นแบมืออะจ้ะ
อ๋อแบมือ
จ้ะ บอกว่าซื้อตัวนี้เด้อ เพิ่นว่า
เพิ่นแบมือออกแล้วก็เห็นตัวเลขอยู่ในฝ่ามือเพิ่นบ่คะ
แม่นจ้ะ
อ๋อเห็นเป็นสีแดง
จ้ะ
เห็นสองตัวบ่น้องคิง
แม่นจ้ะ
เห็น95
จ้ะ
สามตัวบ่มีเนาะเพิ่นบ่ได้บอกแต่ว่าสามตัวนั่นงูทำท่านมาบอก671
จ้ะ
671เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
จั่งใดต่อครับบัดนี้
บ่าวแต้มค่ะ
จั่งใดต่อครับน้องคิงบอกเลขแล้วเพิ่นไปจั่งใดบัดพ่อใหญ่นั่น
บัดทีตานี้เพิ่นก็หายไปเลยจ้ะ
ตา หายไปเลย
แม่นจ้ะ
อืมครับหายไปเลย
บอกเลขเสร็จก็หายไปในความมืดเลย
แม่นจ้ะ
ค่ะแล้วน้องคิงมีความฝันหยังต่อบ่คะ
เพิ่น
หมดแล้วจ้ะ
หมดแล้ว
แม่นจ้ะ
แล้วเพิ่นบ่ได้บอกว่าเพิ่นอยากได้หยังบ่ตานั่น
บ่เลยจ้ะ เพิ่นมาบอกแค่ตัวเลขจ้ะ
โอ้แค่มาบอกว่าอยากให้โชคว่าสิตนน้องคิงเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เคยเลี้ยงมาแต่น้อยจั่งซี้บ่ครับ
จ้ะ แม่นจ้ะ
บอกเสร็จแล้วเพิ่นก็หายไปเลย
แม่นจ้ะ
แล้วน้องคิงฝันจั่งใดอีกบ่บัดนี้
หมดแล้วจ้ะ
หมดแล้ว
ค่ะกับขอบคุณน้องคิงหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ให้แนวทาง FC ค่ะประจำงวดวันที่1ตุลาคม68ค่ะขอบคุณค่ะน้องคิงขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว ครับ ส่วนตัวเลขก็สิเดี๋ยวสิโชว์ให้เบิ่งทีหลัง
ครับ FC น้องคิงครับน้องคิงเพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นครับ FC เคยถูกรางวัลลอตเตอรี่มาแล้วเนาะครับเนาะแอดมินของเฮาหูยินข่าวก็ต้องไปถามน้องคิงทันทีครับส่วนตัวเลขของน้องคิงครับนี่ผีพ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่ที่เสียไปแล้วคุณตาล่ะครับ FC มาบอกเลข9595เอาตรงๆหลุดครับ FC เลข6กับเลข9มันก็เป็นตัวเดียวกันครับหรือสิมาอีกอยู่สมบ่เนาะ65 แต่งวดที่แล้วมัน6556มาสองงวดเนาะครับ จัด95โลดครับ FC จัด95ครับ แล้วก็งูเว้าได้ครับ เป็นงูสีทองตัวสีทอง เหลืองอุยหุยว่าซั่นครับ แตกแสงมาบๆครับ อาจสิเป็นงูทำท่านก็ได้เนาะครับคันถ้างูทำท่านนี่เพิ่นเว้าได้เด้ FC เพราะว่าเพิ่นจำศีลภาวนาครับ เป็นเสียงผู้เฒ่ามาบอก671 671กระตัดเลนครับเนาะกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับน้องคิงอายุ14ปีครับอายุ14ปีครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับนี่ครับ671แคปหน้าจอไว้ครับหรือว่า9559กลับกันนำจักหน่อยครับพ่อใหญ่เขียนเลขใส่ฝ่ามือตัวแดงจึงคืงครับ FC เอ้าคลิปแรกแหกมัน ของน้องคิงเพิ่นเว้ายังบ่ทันคล่องปานใดครับ FC นี่ตื่นๆกล้องแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ นี่ล่ะตัวนี้ล่ะครับ FC 671กับ95ครับคันถามักกะจัดครับ FC มื้อนี้ครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ